อันนี้มันไซบีเรียนฮัสกี้นี่นะไปเอามาจากไหนลูก
คือผมเห็นมันหลงทางอยู่ข้างถนนนะครับพ่อ
พากลับไปไว้ที่เดิมที่เจอเถอะลูก
เถอะครับพ่อเลี้ยงมันเถอะครับผมดูแลเอง พ่อให้ตังค์มา20 บาท จะซื้ออะไรดี เฮ้ยนั่นมันหมาไซบีเรียนฮัสกี้ โอ้โห หลงมาแน่ๆเลยไม่รู้ของใคร เราก็อยากเลี้ยงหมาซะด้วยสิ เฮ้ยพ่อคงไม่ว่าหรอกเนาะเอาไปเลี้ยงดีกว่า เจ้าควรอยู่ที่นี่นะ อยู่ที่นี่นะฉันจะเรียกแกว่าฮาโลวีนแล้วกัน นี่ขอมือ ขอมือ ขอมือ ขอมือ
น้องดีเจ หมาใครอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันไซบีเรียนฮัสกี้นี่นะไปเอามาจากไหนลูก
คือผมเห็นมันหลงทางอยู่ข้างถนนนะครับพ่อ
แล้วถ้ามันหลงทาง ผมมันจะหลงไกลขนาดนี้เลยเหรอแถวนี้ไม่มีใครเลี้ยงตัวนี้แน่ๆมันโดนเอามาปล่อยหรือเปล่าพากลับไปไว้ที่เดิมที่เจอเถอะลูก
ไม่
เนี่ย
มันน่าสงสารมากเลย
พ่อเข้าใจแต่เห็นในตอนนั้นไหมอ่ะไอ้หน้ามันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเราต้องขังมันเนี่ยแล้วเจ้าตัวนี้หนูจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
เถอะครับพ่อเลี้ยงมันเถอะครับผมดูแลเองใช่ไหม ขอมือ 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 ขอมือเร็ว
ถ้าเลี้ยงก็ ดูแลมันได้ดีๆนะอย่าปล่อยมันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นล่ะเข้าใจไหม
ครับครับพ่อ มาขอมือ ขอมือ ขอมือเร็วขอมือ ขอมือโอ้โหปากเหม็นนะเนี่ยเรา มาวินเดี๋ยวฉันจะปล่อยนายให้ออกไปเล่นบ้างนะโอ้โห เอ้ยอย่าเลียสิ วีนฉันปล่อยให้นายไปเดินเล่นบ้างนะ โอเคไปแล้วรีบไปรีบกลับล่ะ มีความสุขจริงๆ ฮาโลวีน ฮาโลวีนนายอยู่ไหน ฮาโลวีน ฮาโลวีน ฮาโลวีนแกอยู่ไหน ฮาโลวีน แกอยู่ไหน เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย ป่านนี้คุณกลับมาแล้วสิ ฮาโลวีน มากินข้าวด้วยกัน ฮาโลวีน มากินข้าวด้วยกัน อ้าววีนกลับมาแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันจะล่ำเธอแล้วเอาข้าวให้กินนะ ไป โอเค แกรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะเอาข้าวไปให้เธอกิน อ้าวใครมาเนี่ย สวัสดีครับ มาหาใครเหรอครับ
ฉันมาหาเจ้าของหมาไซบีเรียนที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอครับ
ก็มันน่ะมากัดไก่ชนที่บ้านฉันตายทั้งสองตัวแน่ฉันก็เลยมาหาดูว่าใครเป็นเจ้าของมัน
ไก่ชนซะด้วย วีน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ
หนูเป็นเจ้าของหมาใช่ไหมดีเลยไปเรียกพ่อมาเลย
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียกมาครับ
นี่อะไรกันเนี่ยต้นอะไรนี่ด้วย
พ่อครับ พ่อครับ มานี่หน่อยครับ มานี่ครับ มีเรื่องแล้ว
เอ้ยเรื่องอะไรลูกไป นั่นใครมาลูก
เขาบอกว่าเจ้าหมาของผมที่เพิ่งเก็บมาเลี้ยงเนี่ย มันไปกัดไก่ชนของเขา2 ตัวครับ
ฮะกัดไก่ชนด้วยเหรอ ตายแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเขาก่อน
ครับ
มาแล้วเหรอ
เจ้าหมาตัวนี้เลยครับที่ไปกัดไก่ชนน่ะ
ใช่ตัวนี้ละค่ะฉันจำได้
เอาไงดีอะแล้วค่าไก่ชน เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็มาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะนะ2 ตัว 5,000 ละกัน
ฮะ
5,000
5,000 พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย โอเค โอเค นี่ครับ 5,000 ผมขอโทษด้วยนะครับที่ลูกผมดูแลหมาไม่ดีต่อไปนี้เดี๋ยวจะดูแลให้ดีแล้วครับขอโทษอีกครั้งนะครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ดีนะเนี่ยที่มันแค่ไปกัดไก่ถ้ามันไปกัดคนขึ้นมาละคุณเอ้ยโอเคฉันไปก่อนละคราวหลังดูแลหมาให้ดีด้วย
เนี่ยแหละน้องดีเจ เหตุของการที่เราเอาหมามาเลี้ยงแล้วเราดูแลเขาไม่ดีถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยมันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นความเดือดร้อนนั้นก็จะมาถึงเราด้วยถ้าหนูจะปล่อยมันให้มันเดินเล่นหนูต้องพามันไปเดินเล่นนะลูกเข้าใจไหม
ครับพ่อผมขอโทษนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพามันไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าแล้วกัน
ได้ครับ
ไปเข้าบ้านเถอะ ทุกคนครับการเลี้ยงสัตว์ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบนี้เดือดร้อนแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเลี้ยงสัตว์อย่างมีสติและมีความรับผิดชอบกันนะครับ
วิน ว้าย โดนแอตแทกเลย พี่บอก กว่าจะได้แต่ละฉาก พี่บอกก็จะเข้ากล้องด้วยอยู่นาน จอดจอดจอด ถึงเจ๊ว่าอ้าวใครมาเนี่ย
อ้าวใครมาเนี่ย อ๋อคุณน้าสวัสดีครับ
ไม่ใช่เจ๊ไม่รู้จัก ถึงเจ๊ว่าอ้าวใครมาเนี่ย ไปตรงนู้นก่อนเจ๊ไปตรงนู้นก่อน วีนวีนมานี่ เดี๋ยวมาท้ายวีนนะ เราท้ายไปที่เจ๊นะ3 4เจ๊อย่าเรียกชื่อมันเลยวีนมาวีนมา ไอ้น้อง ปล่อยเลยใช่ไหมอ่ะเจ๊แป๊บนึงเจ๊จับที่ข้อมันก่อนเจ๊จับที่ข้อมันก่อนถึงเจ๊แล้วอ่ะวีนฉันปล่อยให้แกไปเดินเล่นบ้างนะ
วีนฉันปล่อยให้นายไปเดินเล่นบ้างนะ
วีนเดินมาทางเด้
เอาเธอท้ายเลย
วีนมาไอ้น้องเอาปองงานมานี่
รู้หนูทำ
เฟิร์สถอยถอยเฟิร์สอย่าไปจับมันอย่าไปจับมันป้าใหม่ท้ายมัน ฮัลโหลเราตามมาเป็นพรวนมัด ครับ
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ